สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทดลองไข่และไข่ของไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำ มีแก้ว มีเกลือ มีไข่
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ใส่น้ำถึง
ค่ะ เทน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
น้ำเปล่าใส่ถึงเท่านี้
ใส่แก้วนะคะ ค่ะใส่ทั้งสองแก้วเลยค่ะ
โอเคค่ะ แก้วนี้ไม่ใส่เกลือ
ค่ะ แก้วที่ไม่ใส่เกลือนะคะลองดูค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
จะจม
อ๋อ ถ้าไม่ใส่เกลือจะจม
มาดูแก้วที่สองกันเลยค่ะ
แก้วที่สองค่ะ
ใส่เกลือ
อ่า
และคนเกลือให้มันละลายค่ะ มันน่าจะได้ที่แล้วมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ จะลอยหรือจะจม เป็นยังไงบ้างคะแก้วที่ใส่เกลือเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะลอยแก้วที่ไม่ใส่เกลือมันจะจม
อ่า เดี๋ยว